สวัสดีครับสวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดรับเช้าของเรานะครับก็มาอีกแล้วนะครับในหนึ่งชุดนี้นะครับก็ต้องใช้ว่าพระได้สวยเลยพี่นะครับพระชุดนี้นี่พี่นะนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับเช้าเช้านะครับนะเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะครับราคาเริ่มต้นสามร้อยบาทนะครับก็ลองเข้ามาคัดลองเข้ามารับชมไปพร้อมกันนะครับหน้าพระที่หลากหลายแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับเก็บเงินปลายทางอย่าพี่ส่งฟรีทุกรายการนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันมาจัดเลยแล้วกันพี่นะในช่วงเช้าเราแล้วด้วยนะครับนะต้องจัดแล้วนะมีไม่เยอะเท่าไหร่พี่บางๆถาดเห็นไหม แต่ใส่ใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ รายการแรก เนี่ยพี่นะพี่ดูรายการแรกเนี่ยดูเม็ดเนี่ย อุ้ยไม่ใช่ธรรมดานะพี่ดูเนื้อดิ เออนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับพี่ดูเนื้อได้เลยเนี่ย ถึงก็เหี่ยวถึงก็ย่นนะครับถึงก็เหี่ยวถึงก็ย่นอ่ะดูเนื้อดิ องค์นี้เป็นพระปิตา นะครับองค์นี้พี่นะเป็นพระปิตา โอ้โหตรงนี้ใช่รอยจานไหมรอยขีดๆใช่รอยจานปะเอาสามร้อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูที่หลังนะจะใช่หรือไม่ใช่รอยจานนะครับเดี๋ยวไปดูที่หลัง สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็ สำหรับองค์ต่อไปนะครับพี่พี่จ๋าอ่าสำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะครับพี่ดูเนื้อองค์นี้นี่โอ้โหพี่เอ้ยนะครับนี่ดูขี้ตาเนี่ย เป็นไงสวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะเนี่ยครับขี้ตานี่ผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับเออผิวพรรณเดิมผิวพรรณธรรมชาติแล้วดูรอยหล่อเนี่ยนี่เป็นเม็ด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 ขึ้นมาเนี่ย เอาเอาสามร้อยพิมพ์ขี้ตานะอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชาย สี่ชายครับพี่ สามร้อยบาทนะครับแบ่งเลย บอกแล้วมาเพื่อแบ่งโดยเฉพาะนะครับในชุดเช้านี้นะครับใครไวใครได้นะนะครับแบ่งปันกันแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระจริงๆเลยเป็นเนื้อชินนะพี่นะนะเป็นเนื้อออกออกชินเขียว แล้วพี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมได้ดูเนื้อเนี่ยโอ้โหเนื้อชิ้นแบบเขาเรียกอะไรชิ้นแบบชิ้นดั้งชิ้นเดิมชิ้นแบบธรรมชาติเลยอะ เนี่ยหลังลายผ้าเดิมๆเลยพี่นะเป็นซุ้มก็เรียกว่าขุนแผนซุ้มเรือนแก้วไหมแบบเนี้ย ไม่มีนะพี่นะนี่พระดูง่ายเลยนะครับเห็นไหมดูดิดูเนื้อชิ้นดิ เออพระดูง่ายแล้วเอาห้าร้อยนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับขุนแผนซุ้มเรือนแก้วนะครับหายากนะครับเออค่อนข้างที่จะพบเจอน้อย นะครับแล้วก็สมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเนื้อหนึกนุ่มดูง่ายสบายตานะครับพี่พี่จ๋าเนื้อหนึกนุ่มดูง่ายสบายตานะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง เนี่ยพี่ดูเนื้อดิเห็นไหมเนื้อเป็นก้อนก้อนก้อนคือวัดระฆังบางอย่างเราปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะพระชัดเจน อ่าเพราะพระชัดเจนครับพี่ เนี่ย ดูคาบได้เลยเนี่ย โหพิมพ์ใหญ่วัดระฆังสามร้อยนะครับนี่นะพี่นะครับดูราคาพิมพ์ใหญ่วัดระฆังของผมนะครับจัดให้เลยนะครับในราคาสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่ องค์นี้จริงๆบ้านจ่างครับพี่เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับสวยมากผิวหิ้งเลย เห็นไหมพี่นะพระนะพี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นบล็อกไม้หรือเปล่าด้านในเนี่ยมันจะเป็นเส้นขนแมวพี่ ที่พื้นเนี่ยเนี่ยพี่ผมเอียงให้ดูเนี่ยเห็นไหมที่พื้นจะเป็นเส้นขนแมวผมว่าน่าจะเป็นบล็อกไม้หรือเปล่าเหมือนเป็นเสี้ยนอ่ะเหมือนเป็นเสี้ยนไม้อ่ะ เห็นไหมเหมือนเป็นเสี้ยนไม้อะพี่ ที่พื้นเขานี่จะเป็นเส้นขนแมวนี่วิ่งเป็นทางเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะพี่เออไม่ใช่ธรรมดานะ องค์นี้สวยอะพี่นะครับเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับนี่พระร่วงข้างเม็ดสุโขทัยเนี่ยเคยเจอไหมนานๆจะเจอสักองค์นานๆจะหลุดมาสักองค์นะพระร่วงข้างเม็ดนะครับของสุโขทัยนะครับเป็นพระเนื้อชินซึ่งมีความต้องใช้ว่ามีความสวยนะครับเออพุทธศิลป์ท่านนี้ต้องขอคารวะเลยว่าไม่เคยได้พบเจอนะครับนี่น่าจะเป็นองค์แรกนะครับพี่หยันนี่น่าจะเป็นองค์แรกของผมนะครับสำหรับพระร่วงข้างเม็ดนะครับน่าจะเป็นของสุโขทัยครับพี่หลังลายผ้านะครับของสุโขทัยหลังลายผ้า พระร่วงข้างเม็ด นะครับพี่พี่พระร่วงข้างเม็ดสุโขทัย เอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะออกมาน้อยนะครับนะเราไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีให้เราได้เห็นนะครับ พระกิ่งนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อคล้ายเนื้อแร่นะครับเป็นพระกิ่งคล้ายๆเนื้อแร่ครับพี่นะครับเจ้าของเดิมถักลวดแขวนไว้นะครับคล้ายๆเนื้อแร่นะดูเนื้อโลหะเดี๋ยว ครับคล้ายครับคราวเหมือนจะเป็นเนื้อแร่แต่แค่ว่าแบบรอยคราบสนิมบ้างรอยคราบอะไรบ้างนะพี่นะครับทำให้ดูแบบดูแบบเข้มขลังนะเมื่อดูแล้วมันคลาสสิกดูแล้วเข้มขลังนะครับดูดิ อาจจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะผมว่านะเนี่ยดูดิเหมือนคล้ายๆเนื้อเหลืองนะแต่แบบโหดูคราบดิ อันนี้เขาเรียกว่าก้นกระป๋องเอาสามร้อยนะครับเป็นพระคล้ายๆพระกิ่งนะครับนะต้องขออนุญาตใช้คำนี้บางทีผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะพี่นะนะเกี่ยวกับในด้านนี้เนาะอ่าองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เลยนะครับนะองค์ต่อไปนะพี่นะองค์นี้เป็นเนื้อค่อนข้างที่จะใช้ว่าเนื้อออกแบบสำริดนะครับพี่พี่จ๋าอ่าเนื้อนะพี่นะนะครับต้องใช้ว่าเนื้อออกสำริดนะครับเป็นอุปคุต นะครับพี่จ๋าเป็นอุปคุตครับพี่นะครับเนื้อออกสำริดนะครับสำริดออกดูง่าย นะครับพี่อ่าสำริดนี่ออกดูง่ายสบายตานะครับ หลังยัน นะครับสำริดดูง่ายสบายตาหลังยัน เอาอุปคุตนะเอาเอาสามร้อยแล้วกันนะครับนะเช้าเช้าพี่นะครับเอาสามร้อยบาทนะครับเช้าเช้าไปสามร้อยนะครับนี่ครับพี่นี่องค์นี้เนี่ยอันนี้ต้องจะเรียกว่านะครับ วัดทองครับพี่ เนี่ยวัดทองนี่ดูเดิมเลยดูดิดูตัวยันดิดูตัวยันดูการซึมลึกลงไปในเนื้อพระนะครับดูคราบไข่ดูคราบธรรมชาตินะครับในช่วงเช้าเช้าของเรานะครับทางเราจัดแบบราคาแบบแบ่งปันให้นะครับไม่มีอีกแล้วนะครับราคาแบบนี้นะวัดหนังครับพี่นะครับดูเนื้อเลย โอ้โหพี่เฮ้ย เอาเก้าร้อยบาทนะวัดหนังแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆแน่นอนนะครับราคาต้องข้ามพันแน่ นะครับถ้าเอาตามความเป็นจริงเลยราคาต้องข้ามพันแน่นอนนะครับแล้วก็องค์นี้พี่ในดูเนี่ย ดูการหล่อโบราณ นะครับพี่ๆลองดูการหล่อโบราณจอบหล่อโบราณองค์นี้นะครับหลวงพ่อไปพี่นะครับและตัวอักษรด้านหลังเห็นไหมสวยคมครับพี่นะครับเนื้อเอ่อกลับดำนะพี่ต้องขออนุญาตใช้คำว่าเนื้อเขากลับดำครับพี่พ่อไปนะพี่เป็นจอบเอาสามร้อย จอบสามร้อยบาทนะครับจอบแล้วก็มีสิงห์ครับพี่นะครับสิงห์สองขวัญนะครับอันนี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อหอมนะพี่นะสิงห์หลวงพ่อหอม พ่อหอมพ่อมุ้ยประมาณนี้นะนะครับเนี่ยดูดิตานี่ชาติแดงเดิมๆเลย เห็นไหม นี่เดิมนะนะครับสิงห์นะสิงห์เอา สิงห์เอา เอาสามร้อยนะครับสิงห์แบ่งเลยสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อทองมานะครับหลวงพ่อทองมาถาวโรครับพี่นะครับเป็นเหรียญกลมนะครับเป็นเหรียญกลมก็อันนี้จะเป็นเหรียญด้านหลังจะเป็นเขาเรียกว่าอุดมทรัพย์นะครับปีหนึ่งแปด พระแท้ๆเนี่ยแลดูง่ายๆเนี่ย เออหลวงพ่อทองมาเนี่ยพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับพ่อทองมา แท้ๆแลดูง่ายๆนะครับจัดในราคาเบาในช่วงเช้านะครับแล้วก็แม่นางกวัก อันนี้เป็นแม่นางกวักของหลวงพ่อหลวงพ่อกวยพี่ เนี่ยครับแม่นางกวักของหลวงพ่อกวยชัดเจนครับพี่เนี่ยชัดเจนด้วยธรรมชาติ เอา เอาห้าร้อยนะครับแม่นางกวักหลวงพ่อกวยนะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็นี่เลยนะครับองค์นี้จะเป็นเปิดโลกครับพี่นะครับเปิดโลกนี่บินเดิมนะ อ่าขออนุญาตใช้คำว่าบินเดิมบินธรรมชาติครับพี่นะเปิดโลกนะ เห็นไหม ดูดิเปิดโลกยืนต่อ บินเดิมแล้วบินธรรมชาตินะครับเอา เอาไป เอาไปห้าร้อยนะเปิดโลกโหนี่ดูง่ายมีพระแท้ไม่จัดเหรอ ใช่ไหมพระแท้ไม่จัดเหรอนะครับแล้วก็องค์นี้พี่วัดเกตนะครับเจ้าของก็เดิมเขาจะลงชาติลงรักปิดทองไว้นะครับก็อาจจะมีลอกร่อนนะครับตามกาลเวลานะครับลอกร่อนไปตามกาลเวลาครับพี่ แต่จะชี้ชัดเลยเลยว่านะครับพระองค์นี้ในพี่นัทได้เดิมแน่นอนนะครับพี่ดูคาบเห็นไหมคาบรักที่เขาลงไว้นะครับเหี่ยวย่นนะครับนะเอ้เหี่ยวย่น เอา เอาสามร้อย นะวัดเกตเอาไปสามร้อยบาทนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดปากรัดปากวัดปากกัดอะไรนะนะพี่นะเออวัดปากรัดนะพี่นะหลวงปู่เอี่ยมอ่ะ เนี่ยเป็นสมเด็จนะพี่นะนับดูเนื้อเดี๋ยว ปู่เอี่ยมปากรัดนะครับ เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับวัดปากรัดเอาไปสามร้อยแล้วก็องค์นี้พ่อแดง นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงพ่อเจริญนะครับเหรียญสวยนะครับเส้นขนแมวพลึบเลยนะ เอาดูจมูกดิดูจมูกดูเส้นหน้าผากดูคิ้วดูคางนะครับดูทุกๆอย่าง เห็นไหม ดูทุกๆอย่างดิ เอา องค์นี้เอาเท่าไหร่เดียวพี่นะครับองค์นี้เอาเบาๆนะครับเอาแบบราคาเบาๆนะดูเนื้อดิ เห็นไหมเอาราคาเบาเอาไปห้าร้อยบาทนะครับสวยพี่นะครับ บทเอ่อบทลั่นเนาะโอ้โหได้สวยได้เดิมครับพี่นะครับวันนี้เลยนะครับพระร่วงเท้าทาง นะพระร่วงเท้าทางกาญจนบุรีครับพี่นะครับนานๆเราจะเจอสักทีนึงนะครับพระร่วงเท้าทาน ในวินักกาญจนบุรีนี่นะครับหลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่าได้มาบ้างไหมนะครับทางเราได้มาในวันนี้นะครับจัดให้ครับพี่นะครับกาญจนบุรีจ๋านะครับพระร่วงเท้าทาง นี่ครับพี่ เท้าทางเท้าทางเอาสามร้อยเอาเช้าเช้านะครับแบ่งให้เลย นะครับบอกแล้วใครไวใครได้นะครับความไวเป็นของพวกพี่ องค์นี้ครับนะครับองค์นี้จะเป็นเต่านะครับองค์นี้ก็เก่าจัดนะครับรอยจานเดิมนะเต่านะนี่เต่าหลวงปู่สุขครับพี่นะครับเมื่อวานนี้ใครพลาดนะครับวันนี้ได้มาอีกหนึ่ง ดูเนื้อตะกั่วดิโอ้โหเก่าๆแบบนี้นะครับราคาเบาด้วย สามร้อยบาทนะครับเต่าหลวงปู่สุขนะเอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญขวัญถุงนะพี่นัทนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับหลวงพ่อเงิน อ๋อวัดบางคลานนะพี่ปีหนึ่งห้านะครับเหรียญขวัญถุงเส้นขนแมวนี่ไปดูให้ดูดิกริปนี่ครับเออกริปนี่ดูเส้นขนแมวเนี่ย เหรียญขวัญถุง นะครับหลวงพ่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะแนววัดบางคลานเอาห้าร้อยบาทนะครับเหรียญขวัญถุงห้าร้อยองค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นหลวงปานนะพี่นะพ่อปานขี่นกนะพี่นะนกเดิมนกธรรมชาติอยู่แล้วนะครับหลวงปานขี่นกนะครับนกเดิมนกธรรมชาติครับพี่มวลสารเป็นก้อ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 นเลย แนวหลวงปานพิมพ์ขี่นกเอาเอาห้าร้อยครับพี่ขี่นกเดิมนะเห็นไหมเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็กะลาครับพี่ ดูการแกะพี่ดูศิลปะในการแกะนะครับอันนี้เป็นกะลาพระราหูแกะนะครับด้านหลังจานยันหนึ่งตัว นะครับด้านหลังนี่พี่นะจานยันหนึ่งตัวยันที่สวยมากนะครับนะล้อมรอบไปด้วยอักขระเลขยันอีกหนึ่งชุดนะครับเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับสองสี่เก้าเก้า นะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะพี่นะสองสี่เก้าเก้าหล่อโบราณชัดเจน จำแดงสาแดงคาบแดงครบถ้วน นะครับจ้ำแดงสาแดงนะพี่นะครับโอ้ยครบถ้วน เอา เอาห้าร้อย นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับสังกระจายวัดขวาง นะครับพี่พี่สังกระจายวัดขวาง อืมพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับสังกระจายวัดขวางนี่พี่ดูเนื้อได้เลยเนี่ย สวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติ นะครับพี่พี่สวยโดดเด่นและเป็นธรรมชาติ เอา เอาห้าร้อยมีวัดขวางดูง่ายสบายตาดีพี่นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ สมเด็จนะครับองค์นี้เป็นสมเด็จพิมพ์อกครุฑนะครับพี่สมเด็จพิมพ์อกครุฑนะพี่นะบางขุนพรหมเลยดูง่ายเลยนี่อันนี้จบง่ายบางขุนพรหมเลยพี่ นี่อกครุฑเนี่ยบางขุนพรหมเนี่ยไม่ได้แกะออกจากกรอบด้วยนะครับกรอบมายังไงให้อย่างนั้นเลยนะครับมาแบบนี้ผมได้ช่วงเช้าได้มาแบบนี้จัดให้แบบนี้เลยพี่เอาสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็รูปหล่อนะอันนี้จะเป็นรูปหล่อสังกระจายที่พี่นะหลวงพ่อเดิม เห็นไหมดูเนื้อทองเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าทองรูปบวบนะครับรูปหล่อสังกระจายครับพี่นะครับหลวงพ่อเดิมนะ เนื้อออกทองรูปบวบครับพี่นะครับอุดเดิมและตอกเหมือนจะมีตัวเลขด้วยนะครับว่าเหมือนจะมีตัวเลขด้วยเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้เป็นนางพญาครับพี่นะครับอกนูนใหญ่นะครับนางพญากวดลอยไหมกวดลอยเขาลอยสวยโดดเด่นนะครับไม่ได้ลอยธรรมดาครับพี่นะครับอกนูนใหญ่เขาดูแล้วเป็นธรรมชาตินะครับด้านหลังนี่กินขาดแบบนี้เลย อกนูนใหญ่นะครับเราไม่ค่อยได้พบเจอนะนี่ดูเนื้อดิดูเนื้อดูพิมพ์ก็ได้เนี่ย ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงนะครับได้มาช่วงเช้าเลยพี่นะครับองค์นี้ขอเก้าร้อยบาทนะครับอกนูนใหญ่นะครับขอเก้าร้อยบาทนะครับ เอ่อหลวงพ่อเงินครับพี่พิมพ์นิยม นี่นิยม เอ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนี่นิยม เอ เนี่ย นี่คือรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เอ นะ คือพระเขาจะมีความพริ้วนะครับเขาจะสวยตามหมวกแก๊ปเห็นไหมดูคางดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับแบ่งนะครับอ่าขออนุญาตใช้คำว่าแบ่งนะครับแล้วก็พระปิตานะครับองค์นี้เป็นพระปิตาจริงๆเลยน่าจะเป็นสายชลบุรีนะครับนะองค์นี้ก็จะมีร่องรอยการการกระเทาะหุ้ยด้านหลังมีรอยจานมือด้วยมานะครับด้านหลังมีร่องรอยในการจานจานนี้คล้ายปูสุกปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อสวยงามมาก เอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็ เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อเหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่นะครับเหรียญหล่อนะเหรียญหล่อซุ้มระฆังนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับหลังจันหลังยันชัดเจนนะครับพี่หลังยันชัดเจนนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพระสวยพี่เอาห้าร้อย ปู่บุญเอาห้าร้อยนะครับแล้วก็หลวงพ่อทาครับพี่นะครับออกหลักห้านะครับเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อแบบว่าเนื้อออกทองผสมเลยพี่เห็นไหมเนื้อออกแดงเลยนะครับเออออกน้ำตาลอมแดงเลยนะครับเนื้อนี้เนื้อโหดนะครับพี่ดูดิเนี่ย เห็นไหมดูห่วงเนี่ย อ๋อเนื้อเขาโหดจริงนะครับเนื้อเขาสวยเนื้อเขาเดิมเนื้อเขาโหดแบบนี้เลยพี่แนวองค์นี้ได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาตินะครับเอา เอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงปู่ศรี นะครับเหรียญหลวงปู่ศรีพี่พิมพ์หน้าแก่นะครับพิมพ์หน้าแก่แล้วเห็นไหมร่องรอยหน้าผากรอยย่นรอยแก้มรอยคางนะครับแล้วร่องรอยสังกติเส้นซ้อนต่างๆนะครับอ่าด้านหลังครับพี่นะด้านหลังเป็นปีหนึ่งเจ็ดนะครับแล้วตัวโค้ดคมชัดลึกครับพี่มีเส้นขนแมววิ่งระหว่างในโค้ดนะครับชัดเจนมาก เอา เอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็พระปิตาเนื้อเมฆพัดครับพี่นะครับเขาจะมีเขี้ยวเขี้ยวตรงนี้นะครับอ่าเช้าเช้านี่พี่นะสมองผมอาจจะไม่แล่นนะครับแต่ถ้าใครปิดไปนะครับเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้นะครับผมมีข้อมูลอยู่นะครับในชุดชุดนี้นะก็เช้ามานึกไม่ออกนะครับนึกไม่ออกจริงนะครับพระหลากหลายนะครับนะพยายามจะนึกพยายามจะจำนะแต่จำไม่ได้จริง นี่เนื้อเดิมมาก เอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็นี่เลยโอ้นี่สวยพี่จันแจ๊ะ ใช่ไหมเนี่ยจันชุ่มดิโหชอช้างนี่พี่นะจันแจ๊ะที่ไหนแล้วจันชุ่มดูดิ โอ้โหพี่ดูเนื้อเนี่ย เขาเรียกว่าเนื้อเกินคำบรรยายนะครับพี่นี่เรียกว่าเนื้อเกินคำบรรยาย โอ้ยอันนี้เอาเก้าร้อย สวยมากสวยมากอันนี้ต้องยอมเขาจริงนะเออนี่ต้องยอมเขาจริงพี่เขาสวยจริงนะครับแล้วก็พระร่วงครับพี่นะอันนี้เป็นของสุโขทัยครับพี่นะครับพระร่วงนะ นี่คือของสุโขทัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือพระร่วงสุโขทัยครับพี่หลังรางปืนและหลังรางปืนของเราไม่เหมือนที่ไหนไม่ใช่ละลองน้อยๆนะบอกรางปืนนะมันรางน้ำหรือเปล่านะครับอันนี้รางปืนจริงดูเนี่ยต้องปืนใหญ่นะครับไม่ใช่ปืนกระบอกน้อยดูดิเห็นไหมนะครับนี่ใหญ่เลยเห็นไหมและทิศทางจะไม่เหมือนกันหรอกพี่แนวการเทต่อทางอะใช่ไหม อันนี้อาจจะเฉียงๆหน่อยอ่าอาจจะมีตรงบ้างอาจจะมีเฉียงอ่ามันเป็นธรรมชาตินะครับเราจะไปกะเกณฑ์ได้ไงพี่นะในเมื่อสมัยก่อนอะ เอาห้าร้อยพระร่วง พระร่วงห้าร้อยบาทนะครับถือว่าเป็นราคาที่ยังต้องใช้คำว่าแบ่งปันกันนะครับในยามเช้านะพระเพิ่งได้มาเนี่ยนี่ยังไม่ได้แกะดูเลยนะเป็นพระปิตาเนื้อเมฆพัด นะครับองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อเมฆพัดนะนี่ไงเป็นเป็นพระปิตาสังกจายเนื้อเมฆพัดเห็นไหมแล้วเป็นพระที่ อ่าไม่ค่อยได้พบเจอนะไม่ค่อยได้พบเจอ อันนี้ผมเอา เอาสามร้อยนะครับปิตาสังกจายในปิตาสามร้อยบาทนะครับแล้วก็มาต่อปิตานี่เลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อสำริดเงินนะครับเป็นเนื้อสำริดครับพี่เป็นพระกิ่งตะกแตนนะครับนะเป็นพระกิ่งตะกแตนปิดตาครับพี่นับเนื้อสำริดเงินนะครับนะดูดิเห็นไหมนี่คือนะครับพระกิ่งตะกแตนเนี่ยพี่นะครับเป็นรูปทรงพระปิตานะครับยันนะครับได้ยันหน้านี่นะเออด้านด้านหน้ามียันหนึ่งตัวเลยพี่ไหมเป็นเส้นขนมจีนเป็นเส้นเลยนะ เนี่ยยังไม่มีเบลอเป็นเส้นเลย แล้วพระอยู่ในฟอร์มที่สวยมาก คือราคาเก้าร้อยนี่หาไม่ได้แน่นะครับกล้าพูดเลยไม่มีอีกแล้วนะครับราคาเก้าร้อยนะยังไงต้องข้ามพันนะครับนะหลายๆเอ่อหลายๆที่อย่างเงี้ยต้องข้ามพันถ้าเจอแบบนี้นะนะครับแล้วก็องค์นี้องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับสามชาย ใช่ไหมเนี่ยพิมพ์ขี้ตาไหมเนี่ยสามชายไหม อ่าเดี๋ยวขออนุญาตแกะขี้ตาหรือนิยมนะครับเวลาสึกแล้วก็เหมือนกันเหลือเกินเนี่ยเออสึกแล้วก็เหมือนกันเหลือเกินโอ้นิยมนะครับไม่ใช่ขี้ตาเป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับเป็นพิมพ์นิยมครับพี่แนวสำหรับองค์นี้นะไม่ขี้ตานี่รอยช่อเนี่ย เออรอยช่อเดิมๆเลยพี่องค์นี้ขอห้าร้อยนิยมสึกๆหน่อยแต่คลาสสิกมาก ขอห้าร้อยบาทนะครับขออนุญาตใส่กรอบไว้เหมือนเดิมโอ้โหนี่ยังเก่าพี่นะครับเออสึกเป็นสึกเหมือนขี้ตาเลยพี่ดูเลย นะครับแต่เป็นพิมพ์นิยมคือเขาแขวนเขาใช้ไงพี่นะพระชาวบ้านเพิ่งได้มาในช่วงเช้าเนี่ยนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้องค์นี้นี่แดงเลยนะครับเนื้ออมแดงพี่ดูเขาใช้เขาใช้กันยังไงนะเหือเหือแต่ละคนไม่เหมือนกันนะพี่นะร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้นะครับหลวงพ่อเงินเอ่อผิวพรรณออกแดงนะครับนะเออผิวพรรณออกแดงช่อเดิมพี่เห็นไหมข้าวเหือไม่ได้ไม่ได้ล้างออกนะคือได้มาแบบนี้เลยพี่เขาแขวนเขาใช้มาแบบนี้เลยพี่นะครับพิมพ์นิยม เอาห้าร้อยนิยมออกแดงนะเนื้อแดงอ่าเนื้อแดงนะแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้เป็น ขออนุญาตใช้คำว่าเป็นงอแกะนะนะเป็นงอแกะอาจจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวพี่นะครับนะองค์นี้อยู่ในสีพึ่งนะหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว ดูดิดูความฉ่ำเนี่ย นะครับเออหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวได้เป็นได้เป็นเสือแกะนะพี่นะเขี้ยวเสือนะพี่นะดูดิเอา เอาห้าร้อยนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นับรีลาแบบนี้นะครับเป็นของสุโขทัยแน่นอนนะครับแล้วพี่ดูเนี่ยหลังลายผ้านะครับพระได้สวยได้ฟอร์มเดิมฟอร์มธรรมชาตินะครับหาไม่ได้อีกแล้วพี่ ความผิวไหวดังสายน้ำแบบนี้นะครับแนวความงดงามด้วยพุทธศิลป์อ่อนช้อยด้วยพุทธคุณนะครับสุดยอดเลยพี่นะครับแนวความหายากไม่ต้องพูดถึงนะครับแทบจะไม่เจออีกแล้วนะครับองค์นี้น่าจะขึ้นกรุมาน้อยนะครับของสุโขทัยครับนะครับลีลารูปทรงถ้ำหีบนะครับนะพี่พี่จ๋าลีลารูปทรงถ้ำหีบเนื้อชินหลังลายผ้าพระบางมากนะครับส่วนมากพระจะเก่าก่อนหลุดล่อนตามกาลเวลานะครับซึ่งองค์นี้ยังใช้คำว่าสมบูรณ์แบบได้อยู่นะครับพระสวยมากเอาห้าร้อยบาท นะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่พี่ๆสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ